มันก็ไม่ได้เพราะในเมื่อมันไม่ใช่ของเรา เมื่อจิตมันหยุดปุ๊บอะ มันก็เลยรู้สึกว่า ฉันจะเอามาทำไม ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วมันก็วางไปเลย แล้วจากนั้นมันก็ไม่อยากได้อะไรเลย แล้วมันก็เลย ไปรวมถึงสิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกค่ะหลวงพ่อ ปล่อยให้มันไปเป็นไปตามวาสนากรรมวิบาก เป็นไปตามวาสนาวิบากกรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ใจมันก็สบายมันก็เลยไม่เอาอะไร
อืม ตกลงเราเห็นแล้วว่าตอนที่เราหงุดหงิดนี่คือทุกข์ มันเกิดจาก มันไปใฝ่ฟ้าอะไรต่ออะไร คือถ้ารวบรัดแบบเนี้ยมันก็สังเคราะห์ไม่ออก เข้าใจที่ ใฝ่ฟ้าไปเอาอะไรเนี่ยคือตัณหา ตัณหาไล่มามันเกิดจากอะไรไล่เข้ามาที มันก็เกิดจากจิตหลุดจากปัจจุบัน เห็นไหมปจิตหลุดจากปัจจุบันมันก็ไปปรุงแต่ง กลายเป็นตัณหา ไล่ถอยหลังมาอีก ก็เพราะมีจิต เข้าใจนะตกลงเนี่ยเราจะเห็นทางเดินมาเลยเพราะมีจิต ทำให้จิต เลยหลุดจากปัจจุบัน เหตุที่จิตหลุดจากปัจจุบันมันเป็นไปด้วยความคิด ก็จิตมีความคิดมันเลยหลุดจากปัจจุบัน ไปอนาคต เมื่อไปอนาคตเนี่ยก็เป็นสังขาร พอเป็นสังขารแล้วความคิดของมันที่มันปรุงแต่งอะ มันก็เลยเถิดออกไป เป็นพอใจไม่พอใจเป็นเอานู่นเอานี่ เห็นไหมเนี่ยทางเดินมันเป็นอย่างเงี้ย นะเวลาเราดับแค่ส่วนหนึ่งคือดับ เอาเพราะว่า ไอ้พอใจไม่พอใจเราดับว่า ก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องไปสนใจมันมันก็ดับแค่คาแค่นี้ แต่ตรงนี้ทางยืดยาวอีกต้องเดินถอยลงมาอีก พอเข้าใจนะ เนี่ย ก็ไม่ใช่ของเราก็ไม่ไปเอามันก็ไม่ต้องไปอยากมันก็ตัดโชคแค่นี้ แต่ถ้าเรามาดูตามทางเดินของมันยังมีไอ้ตรงที่ทำไมมันถึงอยาก เพราะมันมีความคิด ก็ดับความคิดอีก ทำไมมีความคิด ก็ไล่ถอยไปดิ อันนี้คือสิ่งที่เราจะไล่เรียนรู้เพื่อให้จิตมันเดินรอบ ตรงนี้เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เนี่ยเดินถอยมาไล่มาเลย แต่ไม่ใช่ว่าตัดแล้วเราบอกว่าหมดแล้ว เราหมดแค่ตรงสมมติว่าหมดอย่างเมื่อกี้หมดแค่ตัณหา แต่มันไอ้ตรงก่อนที่จะมีตัณหาเพราะมี ความอยาก นะพอความอยากถูกตัดออกไปความอยากมาจากไหน มาจากความคิด ความคิดมาจากไหน ก็ไล่ต่อไป ก่อนจะมาความคิดก่อนไอ้ความอยากมาจากพอใจไม่พอใจ จากพอใจไม่จะพอใจถอยหลังมาก็คือความคิด คืออันนี้เขียนเวลาเขียนโปรแกรมอันนี้เนี่ยทุกคนต้องเขียนตามตัวเองเขียนออกมาแล้วก็ไล่ถอยหลังมาเรื่อย ตัดแค่ไหนแล้วตัดแค่นี้ก็เราก็อย่าโกงนะตรงนี้ยังไม่ได้ตัด แล้วก็ไล่มาเรื่อย นะก็ไล่มาเรื่อยก็จนกระทั่งถึง เพราะมีเรา คือมีสังขาร เอางั้นเราก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับมรรค ก็ไม่มีสังขารใช่ไหม หมดยัง ไม่มีเราแล้วอะก็ ไม่มีคือไม่เราอยู่เพราะเรา มีเราเลยมีสังขาร นั่นก็อยู่โดยความไม่มีเรา อยู่ไม่มีเราคืออยู่กับปัจจุบันอยู่กับมรรค หมดยัง คุณตุ๋ยว่าหมดยัง
ยังเบาบางอยู่นะคะ
มันยังมีจิตอยู่ ถ้ามีจิตอยู่ เผลอสติเมื่อไหร่จิตมันก็ไปตามเส้นที่เราตัดมานั่นแหละ แล้วที่เหลือมีจิต พระพุทธเจ้าบอกให้ทำไอ้ตรงจิตเนี่ยให้ไม่มีอีกต่อไป จิตตรงนี้รู้หมดแล้ว ว่าถ้าไปอย่างนี้มันก็จะเป็นเงื่อนที่เราดับถอยหลังมาเมื่อกี้นี้ แต่มันยังเป็นจิตอยู่ ถ้าไม่ดับจิตให้สิ้นซาก เดี๋ยวมันก็กำเริบใหม่ถ้าเรา หลุด จากมรรคมีองค์แปดมันก็ไปของมันใหม่ พอเข้าใจไหมเนี่ย ด็อกเตอร์เข้าใจไหมเนี่ยแค่เนี้ย พอถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมา พอเหลือจิต จิตจะดับมาได้ไง ก็อนุโมทนากับอวยพร เพราะจิตนี้ ก็คืออัตตา ใครจะเถียง จิตนี่คืออัตตา ใช่ไหม ตรงข้ามกับอัตตาคืออะไร เมตตา นะเราก็จะเจริญเมตตาเมตตาที่สูงสุดก็คืออวยพรกับอนุโมทนาโดยไม่มีเจตนา แต่เราอวยพรกับอนุโมทนาจนเป็นความคุ้นชินโดยไม่มีเจตนา เมื่ออวยพร หรืออนุโมทนาไปเรื่อยๆเนี่ยบน รอบตัวรอบโลกเนี่ย ใจมันจะอ่อนโยน อ้าว แล้วตอนนี้มันจะไปเจอกับ จิตได้ยังไง จิตในที่นี้พอเล็กลงสุดท้ายเนี่ย มันก็คือหัวใจเราเต้น เมื่อจิตเจอหัวใจเราเต้นไอ้หัวใจเราเต้นอ้าวแล้วจิตมันเป็นเมตตาแล้วเมตตามันจะไปเจอหัวใจเต้นมันจะไปดับอะไรกัน ก็ยังไม่เจอเพราะว่ามันต้องไปเจออัตตา เห็นไหมอัตตาทำให้เกิด ทุกข์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาล้วนแล้วแต่ทุกข์ทั้งสิ้น นี่ไงเราเห็นแล้วไง พอมีหัวใจเต้นเอาหัวใจเต้นทุกข์ยังไงล่ะ ทุกข์ยังไง เพราะหัวใจเต้นนี่คือเราแหละแล้วทุกข์ยังไงหัวใจเต้นตอบหน่อยสิ
มันไม่พักครับ
นะ
ไม่ได้พัก
เป็นไงเดี๋ยว อุ้มอ่ำอุ้มอ่ำ <laughs> โตโต้ตอบสิ
ครับมันไม่ได้พักเลยครับตั้งแต่เกิด
ใช่ตั้งแต่เกิดมาถึงปัจจุบันนี้หัวใจได้พักมั่งยังเนี่ย
ยัง
แล้วถ้าเราทำงานอย่างนี้ เราทำงานทุกเวลาอย่างเงี้ย ทุกไหม นี่หัวใจเต้นทุกข์ก็ไม่บอกนี่แหละ แล้วเราก็เลย ใจที่มีเมตตาที่อนุโมทนากับอวยพรเนี่ยมันเปลี่ยนด้วยเมตตา เพราะอนุโมทนากับอวยพรจนคุ้นชินเนี่ย เมตตามันพออวยพรเข้าไปเรื่อยๆก็อวยพรให้กับหัวใจเต้น เดี๋ยวจังหวะหนึ่งที่มันจูนเข้าหากันพอดีเนี่ย ถ้าภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ามัน resonance พอ resonance มันจะฟ้าบให้เราเห็น มัน balance พอดี นะไอ้ตรงเนี้ยเราจะเห็นถึง ตรงที่ไม่มีจิต นะพอเกิดไม่มีจิต มันว่างไปหมด พฤติกรรมเราจะเปลี่ยน แต่หัวใจเต้นก็กลับมาเต้นเนี่ยไม่ใช่วาบแล้วไม่เต้นนะ <laughs> ถ้าวาบไม่เต้นนี่เขาเรียกว่า นิพพานไป แต่วาบแล้วก็ถ้ามันยังเต้นอยู่เขาเรียกนิพพานดิบ นะวาบแต่ถอยมาได้สัก2 วิแล้วก็เต้นใหม่ อันนี้เรียกว่านิพพานดิบ นะเราก็เข้านิพพานดิบได้แล้ว ก็ถ้าวันไหนวาบแล้วมันไม่เต้นต่อ ก็เผาไป <laughs> นะถอยจิตเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะตอน resonance นะมันจะฟ้าไปเราเห็น นะ อ้าวแต่นี้มาดูบาโซน solution ตรงนี้ อ้าวทำไมพอไอ้จิตมันเห็นไอ้ไม่ใช่จิตไอ้ตัวเมตตามันเห็นหัวใจเต้นเป็นอัตตาเป็นกำลังทุกข์ แล้วมันก็เลยเอาเมตตาเนี่ยจะโลมไป ตรงเนี้ยเราก็มาดูตรงนี้อ๋อนี่ไงคือจุดสุดท้ายของอัตตา อัตตาตรงเนี้ยที่มันเต้นตุ๊ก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 อย่างเนี้ย นี่คือสุดท้ายของความเป็นตัวตน ซึ่งตรงนี้ เป็นจุดรวมของทั้งรูปและนาม ตรงหัวใจเต้นตรงนี้เป็นจุดรวมของทั้งรูปและนามเลย พอ ปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นมันสมดุลกันมันว้าไปเนี่ย ก็ เราจะเข้าสภาวะธรรม อันหนึ่งคือเรียกสภาวะธรรม ที่ความไม่มีเรา มันจะเห็นแค่เดี๋ยวเดียวแหละ ไอ้ตรงที่สภาวะธรรมที่ไม่มีเราตรงนั้น มันก็จะเป็นอย่างที่หลวงตายกตัวอย่างให้ ถ้าเราเปรียบเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำปิงไหลลงมารวม แม่น้ำวังไหลลงมารวม รวมเสร็จแล้วก็เป็นสายน้ำเดียวกันที่แม่น้ำเจ้าพระยา ตัวจิตเรากับแม่น้ำปิงสมมติว่าเป็นรูปแม่น้ำวังเป็นนามไหลมารวมกัน มันบอกไหมว่าน้ำตรงนี้เป็นน้ำปิงอันนี้น้ำวังอันนี้น้ำเจ้าพระยา มันไม่บอกแล้วมันรวมจนกระทั่งเป็นเนื้อเดียวกันกลมกลืนผสมผสานกัน ก็คือธรรมชาติตรงเนี้ยเขาเรียกว่าธรรมชาติ ที่เป็นไม่แบ่งแยก เป็นธรรมดา กลมกลืนเป็นธรรมดา ทุกดวงจิตที่เข้าสู่ ตำแหน่งนี้คือถึงความไม่มีตัวตนมันจะเป็นธรรมชาติธรรมดาแบบนี้ ไอ้ตรงนี้คือฟอร์แมตที่ สอนให้เข้าใจอธิบายอย่างนี้แต่อย่าไปไม่ต้องไปจำมันหน้าที่เราคือทำให้ตัวไม่มีแล้วมันจะเกิดสภาวะที่เราจะเห็นเองจะเห็นเป็นยังไงก็ได้เป็นแต่คำตอบก็คือสิ่งที่เราเห็นนั้นนะสภาวะที่ไม่มีความเป็นตัวตนแยกออกมา กลมกลืนกันไปกับบรรยากาศตรงนั้น หลวงตาใช้เป็นสายน้ำ นะแต่อย่างเราที่เราเห็นเราก็เห็นเป็น ตอนที่เราเป็นตัวตนหัวใจเต้นนะเหมือนกับเม็ดเกลือ พอเม็ดเกลือละลายน้ำไปแล้ว ละลายน้ำเป็นน้ำในมหาสมุทรแล้ว หาเม็ดเกลือเจอไหม ความเค็มอยู่ไหม ความเค็มคือความรู้ความรู้ยังอยู่ แต่เม็ดเกลือหรือความเป็นเราไม่มี หน้าที่เราก็คือ เดินปัญญาไปเรื่อยๆด้วยอินทรีย์ห้าพละห้าแบบนี้แล้วก็มันก็จะลงมาสู่ปัญญาไม่ได้เกิดจากความคิด นะ ที่เราเรียนรู้ทางโลกมา ปัญญาเราใช้ความคิดเป็นหลัก พระพุทธเจ้าเรียกความคิดว่า สังขาร เพราะปัญญาที่แท้จริง ปัญญาที่แท้จริงคือความรู้ ที่เป็นความรู้ที่เป็นปัจจุบันถึงจะเป็นปัญญา แต่ปัญญาที่เราคิด เป็นปัจจุบันไหม
ไม่
ปัญญาที่เราเรียนรู้มาที่เราคิดมาไม่ได้เป็นปัจจุบัน เป็นปัญญาเกิดจากการคาดการณ์ เป็นคาดการณ์เป็นอนาคตทั้งสิ้น มันก็เลยกลายเป็นโมหะ เนี่ยข้อธรรมก็เป็นแบบนี้แหละ ปัญญา โลกใช้ความคิด ความคิดไม่เป็นปัจจุบันเราคิดอะไรที่ของมันเกิดหรือยัง
ยัง
ยังเปิดแค่คาดว่ามันจะเกิดในอนาคต คาดว่าจะถูกลอตเตอรี่ <laughs> มันเป็นการคาดการณ์ แล้วสมมติว่าถ้า มันไม่เป็นไปตามคาดการณ์ เราก็บอกว่ามี error <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึง ความคิด ความคิดในธรรมะคือสังขาร ความคิดในทางโลกคือปัญญาเห็นความแตกต่างแล้ว นั้น ทางธรรม จะไม่เอาความคิด ทีนี้ทางธรรมไม่เอาความคิด แล้วปัญญาจะเกิดได้ไง ใครเคยคิดไหม
มันจะเกิดเองที่เราทำ สร้างเหตุไปก่อนแล้วมันจะเกิดเองทีหลัง
นะท่านอธิบายว่า เราจะปลูก ผัก ปลูกเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ย เรา จะรู้ไหมเนี่ยมันจะงอกวันไหน เห็นไหม หน้าที่เราทำตรงไหนล่ะเราทำแค่เหตุและปัจจัย ก็คือทำความชื้นให้ได้คือรดน้ำพรวนดิน ดูอุณหภูมิอย่าให้มันสูงเกินไป ก็คือประคองหาทาง อย่าให้เป็นแดดมันส่องมากอะไรแบบนี้ มันเหมาะสมของมันพอดีมันก็จะงอกออกมา นี่คือปัญญาทาง ธรรม นะปัญญาทางธรรมมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นปัญญาทางธรรมเนี่ยคาดการณ์อะไรไม่ได้ นะปัญญาทางธรรมเลยมันเลยเกิดจาก อินทรีย์ห้าพละห้าคือศรัทธาว่าพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ยังไง เราก็ทำเหตุปัจจัยตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างนั้น นะคือทำเหตุปัจจัยตามที่พระพุทธองค์ ทำไว้โดยไม่ต้องไปคาดการณ์ไปต้องไม่ตกสงสัย ทำไปตามด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธองค์ วิริยะสติสมาธิคือการ ประคองสิ่งแวดล้อม ให้เอื้อ นี่เรียกว่าปัจจัยก็คือเจริญมรรคนั่นเองเดินจงกรม สิ่งแวดล้อมให้เอื้อ เดี๋ยวได้เวลาเมล็ดมันก็จะแทงออกมาเป็นปัญญา เมื่อมันแทงออกมาแล้วเราจะรู้สึกไงรับรองเราไม่เซ่อเราจะตื่นเต้นแล้วมันขึ้นมา พูดมาได้ไงอย่างเงี้ยไม่ต้องไปถามว่ามาได้ไงมันมาอย่างนี้เพราะเราทำ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิ คือพระพุทธเจ้ากล่าวไว้ยังไงเราก็ทำให้มันเหมือน วิริยะสติสมาธิก็เจริญมรรค เดี๋ยวมันออกมาเอง แต่มันไม่ได้ออกมาจากความคิดของเรา เนี่ย บทสรุปของธรรมมันก็มาลงอยู่แค่นี้แหละ ใครจะเติมแต่งยังไงว่ามานะเนี่ยทางเดินปฏิจจสมุปบาท นะที่นักปฏิบัติจะพลาดกันก็คือ สมมติเราดับที่ตรงไหน ดับที่ตัณหาดับแล้วเรานึกก็จบแล้ว ที่จริงมันถอยหลังมาว่าเหตุที่มีตัณหาเพราะมีอะไรก็ไล่ลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงสังขาร ดับสังขารแล้วเนื้อหมดแล้วยังเพราะยังมีจิต <laughs> จิตที่หลงอวิชชาอยู่ นะนี่แหละ มันต้องดับให้ถึงต้นทางเลย พอดับจิตได้ จิตกลายเป็นอะไร จิตดับไปแล้วจิตกลายเป็นอะไร
เป็นความรู้
องค์ความรู้
เป็นความรู้ เห็นไหม เป็นความรู้
มีผู้
แต่ถ้าจิตเกิดไม่รู้ขึ้นมา ถ้าเกิดองค์ความรู้เกิดไม่รู้ขึ้นมา มันจะเกิดการจดจ้องไปหาที่สิ่งที่ไม่รู้กลายเป็นจิต
มันจะเอ๊ะก่อน
<laughs> เพราะฉะนั้น จิตนี่เลยมันเลยทำให้เกิดเพราะมีความไม่รู้ก็คืออวิชชา มีความไม่รู้เกิดขึ้น จิตเลยเกิดขึ้น สังขารก็เลยมาก็ไล่ไปดิอวิชชาปฏิยาสังขารา พอสังขารเกิด ความรู้สึกอารมณ์ก็เกิดสังขาราปฏิยาวิญญาณังก็ไล่ไปนี่แหละปฏิจจะ ดับก็ดับถอยหลังมา แต่ต้องเอาให้สิ้นซากกลับมาถึงจิต เนี่ยเดินจิตให้มันคล่องๆนี้แหละ แล้วมันจะมีอะไรมาทุกข์ จะมีอะไรมาทำให้เวียนว่ายตายเกิด นะตกลงให้ความรู้ไปหมดแล้วทั้งวิธีทำ และชี้แนวทางตามที่พระองค์ทรงสอนไว้ นะ เหลือแต่พวกเรา ซ้อมทำมันกันเอง ทำแล้วติดมาปรึกษา อาจารย์ติ๊กมีอะไรเสริมไหม สำหรับคนที่อินทรีย์ยังอ่อน ยังไม่แข็งแรง ก็คือ หลักที่ตอนนี้พอจะได้หลักมาก็คือ แรกๆเนี่ยเราเดินจงกรมให้ได้ อาทิตย์ละ รวมแล้วสัก 59,000 นะเอาตัวนั้นเป็นหลัก มันจิตมันจะได้เป็นตัวของตัวเองที่จะพิจารณาเงื่อนธรรมแบบนี้ได้ ควรจะได้ขนาดนี้แหละ 50,000 ถ้าต่ำกว่า 50,000 มันจะกลายเป็นสังขาร นะความคิดมันยังไม่สามารถปราบความคิดได้ ถ้า 50,000 เนี่ยมันจะปราบความคิดจะหยุด เหตุที่หยุดเพราะมันเหนื่อย แต่ที่มันเหนื่อยมันจะมีสติสัมปชัญญะแซมขึ้นมาคือจังหวะที่หัวใจเต้นมันจะทำงานออกมา ใครจะถามอะไร ข้อธรรมมีแค่นี้แหละ เทศที่ไหนก็แค่นี้ <coughs> แต่ถ้าเกิดในที่ประชุม ถามจดจ่ออยู่ตรงไหนมันก็ตรงนั้นน่ะพอแก้ตรงนั้นเสร็จหมดเวลาแล้วทุกคนก็บอกว่าจบแล้วที่ไหนได้มันอยู่ตรงนั้นมันยังถอยมาได้อีกมันยังไม่ถึงจิต แต่ถ้าวันแรกๆสอนอย่างนี้หนีหมดเลย
หนีหมด <laughs> ตะล่อมก็จะมาเข้าข้างในได้ แต่ถ้าจิตติดเตะอยู่ข้างนอกง่ายเข้าไม่ได้อยู่แล้ว
ก็มองไม่เห็นอะไรไง แล้วมันต้อง เดิน เขาเรียกว่าทำความเพียรพักหนึ่งจนจิตมันนิ่งแล้วค่อยๆ ตะล่อมให้เข้าข้างในพอเข้าข้างในแล้วมันถึงจะเห็น สายทางเดินเนี้ย ถ้าจิตยังไม่เข้าข้างในมองไม่เห็นนะ มันเป็นเรื่องที่ดูแล้วพระพุทธองค์ถึงกับอุทานไง
อืม
แล้วจะไปสอนใครได้ ท่านถึงก็ลงใจว่าไม่สอน เจอตั้งเทวดาต้องมาอาราธนา พฤติกรรมที่เรียนรู้ตรงนี้มาถึงตรงนี้ทั้งหมด มันย้อนสอนของโลกหมดเลยทุกประการ
จิตสร้างสรรค์
<laughs> วันนี้จะขึ้นข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง